วิธีการอัปเดต Application MVHUB+ ผ่าน App Store หรือ Play Store ง่ายๆ เพียง 3 ขั้นตอนเท่านั้น ขั้นตอนที่ 1 เข้าไปที่ App Store หรือ Play Store ขั้นตอนที่ 2 พิมพ์ MVHUB+ ในช่องค้นหา เมื่อหน้าจอแสดงผล ปรากฏตามตัวอย่างข้างต้น สามารถกดอัปเดตได้เลย เมื่ออัปเดตเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ 3 เข้าสู่ระบบด้วย Username และ Password ของท่าน เพียงเท่านี้ก็สามารถเข้าใช้งาน MVHUB+ ได้ตามปกติแล้ว ข้อแนะนำเพิ่มเติม หากไม่แน่ใจว่าท่านใช้อีเมล หรือ Password ใดในการล็อกอินระบบเดิม ก่อนทำการอัปเดต ให้ไปที่เมนูเพิ่มเติม ที่อยู่ด้านล่างขวาของหน้าจอ เลือกข้อมูลของฉัน แคปภาพหน้าจอที่โชว์ Username และอีเมลของท่านไว้ หากท่านจำ Password ที่ใช้งานอยู่ไม่ได้ ให้ไปที่เปลี่ยน Password และทำการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ได้เลย เมื่ออัปเดตเสร็จเรียบร้อย สามารถใช้อีเมลที่ท่านแคปไว้ และรหัสผ่าน เพื่อล็อกอินเข้าแอป MVHUB+ ได้เลย